สวัสดีค่ะ ช่องรฐา Channel นะคะ วันนี้รฐาก็จะมาทำเมนูนะคะ แกงส้ม ปลาเก๋า กุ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 เก๋า <laughs> ตอนนี้ก็กำลังต้ม อ่าเครื่องนะคะ แกงของแกงส้มนะคะ ก็คือจะใส่นะคะ มะขามเปียกนะคะ แล้วก็พริกแกงส้มนะคะ แล้วก็เคยนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ น้ำตาล น้ำปลา แต่ว่าน้ำตาลนี่ไม่ได้ใส่อะค่ะ เพราะว่าไม่กินหวานนะคะ แล้วก็ไม่กินเค็มนะคะ ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ ปลาเก๋า ลงไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็น้ำกำลังปุบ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 นะคะ ปุบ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  เพราะว่าถ้ามันเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาไปนะคะ ก็คนนิดนึงเนาะ ให้มะขามเปียกมันแตกนิดนึงนะคะ ภาพจะเบลอๆ เมื่อเขาเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วใช่ไหม เราก็ค่อยๆหย่อนปลานะคะ ลงไป ลงไป <laughs> แล้วก็ ก็หย่อนลงไปนะคะ ก็ปล่อยไว้ให้เดือดนะคะ เราจะไม่คนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันคาวนะคะ อันนี้ก็คือทำแบบเผื่อชาวบ้านด้วยนะคะ <laughs> เผื่อ เอ่อ เผื่อ เผื่อบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยนะคะ ก็ดับปลานิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟทิ้งไว้นะคะ ให้มันเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าแกงส้มจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะ ค่ะ วันนี้ก็ขอ จบคลิป แกงส้มปลาเก๋าไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้พี่โคมาแรงนะคะ ถ้ายังไงก็สวมแมสนะคะ แล้วก็ล้างมือนะคะทำความสะอาดนะคะ ตัวเองนะคะ แล้วก็ออกข้างนอกนะคะ ก็กลับมาก็อาบน้ำอาบท่านะคะซักเสื้อผ้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงชุมชนนะคะ ไปชุมชนนะคะต้องระวังด้วยนะคะ ค่ะ งั้นก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย